สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้จะเป็นสายด่วนหวยลาวนะคะ หวยลาวพัฒนา 4 คู่เน้นวัดใจนะคะ ของวันที่ 3 เดือนตุลาคม 2565 นะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยเนาะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ไม่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ไปรับชมแนวทางลาวพัฒนาสูตร 1 นะคะ แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ แอดลงให้แล้วนะ ก็ลองนำตัวเลขไปพิจารณาดูนะคะ เพื่อนๆชื่นชอบค่อยตามนะคะ สำหรับ 4 คู่เน้นวัดใจนะคะ วันนี้นะคะ ชุดกันนะคะ ชุดกัน แอดจะกันให้ที่ 26 24 20 และ 16 นะคะ 26 24 20 16 นะคะ ชุดกันนะคะ สำหรับ 4 คู่เน้นนะคะ ก็จะมี 28 ค่ะ 84 นะคะ 68 และ 25 ค่ะ สามตัวเอาไหมเพื่อนๆ สามตัวเอาไหม เดี๋ยวแอดให้เนาะ 5 9 3 เอาไปตัดเล่นเด้อ 9 7 5 อันนี้จะเป็นเลขธูปนะคะ อันนี้เป็นเลขธูป อันนี้เป็นเลขสูตร ตัดเล่นนะคะ สำหรับ 4 คู่เน้นวัดใจก็มี 28 84 68 ขอติดอีกคู่นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ คู่นี้นะคะ แอดขอติดให้เป็น 98 อันนี้จะเขียนทำไมเนี่ย ฮะ งงตัวเองแล้วเนี่ย งงตัวเองแล้วเนี่ย 98 เด้อ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเด้อ อันนี้เป็น 98 กลับหัวให้จากคู่นี้นะ สี่คู่ก็จะเน้นให้สี่ชุดนี้นะ ก็ลองไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นดูนะคะ หรือว่าแนวทางของแอดช่องอื่นดูนะคะ ตัวเลขชนกันค่อยตามนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะ ส่วนมากเวลาลงคลิปไม่ค่อยแจ้งเตือนนะคะ ฝากคนละ 1 ไลค์นะคะ คลิปจะได้กระจายนะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า